สวัสดีจ้า พ้อกับบ้านน้องนะจ๊ะคือเก่าเนาะจ้าเนาะ อันนี้น้องก็นึ่งข้าวเหนียวเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้สิแกงผักขี้เหล็กเด้อจ้าเด้อ ใส่หมูสามชั้นเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดกินง่ายๆกับข้าวบ้านเฮานะจ้า ง่ายๆบ้านๆ นี่กับผักขี้เหล็กเนาะจ้าเนาะ ที่น้องเตรียมไว้แล้ว แต่บ่ได้ตำเนาะจ้าเนาะ ก็มีหมูสามชั้นนี่ล่ะจ้า ยอดอ่อนๆนี่จ้า น้องต้องตำจักหน่อยเนาะจ้า สิบ่ตำละเอียดดอกจ้า นี่ก็หมูสามชั้นเนาะจ้าเนาะ ก็มีนี่ล่ะจ้า วัตถุดิบที่น้องเตรียมไว้ มีผักขี้เหล็กจ้า ก็เครื่องแกงก็บ่มีหยังหลายจ้า ก็ตำใส่พริกจินดาแดงสดเฮานี่ ตำใส่ตะไคร้เด้อจ้าเด้อ วัตถุดิบที่น้องเตรียมไว้ก็มีหอมแดงนี่จ้า มีน้ำใบยะนางเนาะจ้าเนาะ คั้นไว้ยังเขียวเหยาๆอยู่จ้ะนี่ คั้นแบบเก็บมาจากต้นใหม่ๆจ้ะนี่ สีสันน่ากินบ่จ้า ไอ้ที่ของที่ต้องเตรียมใส่ก็มีหมูสามชั้นนี่เนาะจ้าเนาะ แล้วก็มี น้องก็สิใส่ต้นหอม ใส่ผักชีลาวจ้ะ ก็สิขาดบ่ได้ปลาแดกนัวเฮาเนาะจ้ะเนาะ ก็มีรสดีชูรสนี่แหละจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวก็สินำไปตำเนาะจ้ะ เดี๋ยวให้พี่นิกรเพิ่นตำจ้ะ ยอดอ่อนๆอยู่จ้ะนี่เนาะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บอยู่ แต่ผู้ใดมักขมๆอะ เพราะว่าก็สิออกขมนิดนึงก็แซ่บจ้ะ เพราะว่าต้มน้ำออกเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ให้มันสิมีรสขมอำลำ แซ่บคือเก่าจ้ะเนาะ มากินนำกันเด้อจ้ะ บ้านน้องนะจ๊ะ เมนูง่ายๆบ้านๆจ้ะ ก็ตำก่อนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ตำละเอียดแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ตำเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ พี่นิกรเพิ่นตำแล้ว บ้านน้องก็สิบ่ท่าหม้อเดือดเนาะจ้ะ เพราะว่าน้องก็สิตักใส่หม้อน้ำใบยะนางเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าผักขี้เหล็กมันก็สุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ น้องก็สิใส่ไปในหม้อเลยเด้อจ้ะเด้อ สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะเนาะ สูตรบ้านน้องก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะ ก็ใส่พริกที่ตำลงไป ผู้ใดมักใส่กระเทียมหอมแดงก็ตำ แต่น้องมักใส่แค่ ตำใส่ตะไคร้อย่างเดียวเนาะจ้ะ กับพริกจินดาแดงเฮานี่นะ ปลาแดกนัวจ้ะ น้องก็สิปรุงไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ชูรสรสดีนี่จ้ะ ก็สิใส่หอมแดงไปจ้ะ น้องก็สิใส่ทั้งหอมแดงทั้งต้นหอมเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีผักอีตู่บ้านเฮาล่ะ ใบแมงลักใส่นำจ้ะ ก็สิใส่ตอนท้ายๆ พุ้นเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะ นี่เอาหม้อตั้งไฟแล้วเนาะจ้าเนาะ ให้มันเดือดก่อน แล้วค่อยมาใส่หมูเนาะจ้า มาชิมรสอีกทีหนึ่งก็ตอนพุ้นละจ้า ใกล้มันสิได้ที่แล้วว่าเฮาปรุงลงไปมันแซ่บหรือ มันแซ่บแล้วบ่จ้า มาเปิดหม้อกันนะจ้า นี่ก็เดือดแล้วเนาะจ้า นี่ผักขี้เหล็กเขาก็เดือดพุนๆ แล้วเนาะจ้าเนาะ <laughs> ทีนี้ก็มาใส่หมูสามชั้นเนาะจ้าเนาะ ให้หมูสุกจักหน่อยค่อยชิม แล้วก็มาตามด้วยต้นหอม ผักชีลาว แล้วก็ผักอีตู่เนาะจ้าเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายจ้า เพื่อผู้ใดถูกใจก็ไปเฮ็ดตามได้เด้อจ้าเด้อ บ้านน้องก็บ่ได้สอนเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้าเนาะ ก็เฮ็ดหยังก็ถ่ายให้เบิ่ง เฮ็ดหยังกินก็ถ่ายให้เบิ่งแบบนั้นจ้า วิธีเฮ็ดนั่นก็คือน้องเฮ็ดเนี่ย มักไผมักมัน หั้นจะไปเฮ็ดตามก็เฮ็ดได้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป ให้กำลังใจตลอดมาเด้อจ้าเด้อ แกงเฮาก็จักหน่อยก็สิได้ที่แล้ว เอาไอ้ใบมะกรูดใส่มันหอมเนาะจ้าเนาะ จ้า หม้อก็เดือดแล้ว เฮาก็สิมาใส่ขั้นตอนสุดท้ายกันเนาะจ้าเนาะ ใส่ผักจ้า ผักที่ยังบ่ได้ใส่ มีก็มีเนี่ยล่ะจ้า ผักชีลาว แล้วก็ต้นหอม จ้า นี่ก็สุกแล้วเนาะจ้าเนาะ ทีนี้เฮาก็สิมาตักเสิร์ฟกันเนาะจ้า ถ้าเผื่อเบิ่งถูกใจก็เฮ็ดตามได้เด้อจ้า น้องฝากเด้อจ้าเด้อ กดไลค์ให้น้องแหน่จ้า กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องแหน่จ้า เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆ ขอบคุณ FC เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะจ้า ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะจ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจจ้า น้องก็สิตามไปอยู่เด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ พ้อกันคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้า สวัสดีค่ะ